สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็เจอกันกับหมอซีเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาให้ไพ่เล่าเรื่องของเพื่อนๆกัน เรามาดูกันนะคะว่า คุณกำลังดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตนะคะ หลังจากนี้เนาะ หลังจากดูคลิปนี้ นะก็เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะตรงทั้งหมด อาจจะตรงบางส่วนหรืออาจจะไม่ตรงเลย ก็เป็นไปได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็เลือกรับแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่เป็นบวกไป ถ้าฟังแล้วอึดอัด ฟังแล้วไม่เข้าใจก็เลื่อนผ่านได้เลย แสดงว่าไม่ใช่คลิปของเรานะคะ ขอขอบพระคุณการสนับสนุนช่องทุกๆช่องทางเลย ทั้งการรับชม กดไลค์ กดแชร์ Super Thanks นะคะ การสมัครสมาชิก แล้วก็ทุกๆยอดที่โอนเข้าบัญชีของหมอซี เป็นกำลังใจให้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ สิ่งใดที่ส่งให้หมอซีปรารถนาจะให้ได้รับนะคะ ก็ขอส่งสิ่งนั้นนะคะ ย้อนคืนกลับสู่ทุกท่านเช่นเดียวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนว่าเป็นใครกันบ้างนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอเชื่อมต่อพลังงานเบื้องบน พลังงานละเอียด พลังงานศักดิ์สิทธิ์ พลังงานบริสุทธิ์ หากมีสิ่งใดจะต้องได้รับได้รู้ ถึงวาระจะต้องได้รับได้รู้ ก็ขอให้เปิดออกมา ผ่านทางหน้าไพ่ของหมอซี และหากก้าวล่วงประการใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอดูพลังงานของคุณกันก่อนว่าเป็นใครกันบ้าง To the sea อืม ดูชุ่มเย็นจังเลยวันเนี้ย <laughs> หลายๆพื้นที่คนที่เข้ามาชมคลิปของซีก็อาจจะ อะไรนะ เขาเรียกว่า ฝนอาจจะตกหนักก็ได้นะคะ ฝนอาจจะตกหนักหรือบางท่านก็แบบ อ่า เขาเรียกว่าไปรับ energy ของน้ำก็ได้ หรือพลังงานของคุณเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ กรกฎมีนพิจิก เป็นพลังงานของความชุ่มเย็น พลังงานของคนที่มีความรักความเมตตา นะคะ อืม ประมาณนี้ เสียงก็อาจจะดังหน่อยนะคะ วันนี้เนาะ อยู่สวนนะคะ แสงก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ โอเค มันเป็นความแบบชุ่มเย็น แล้วก็เป็นความสงบ ในวันนี้พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปหมอซีนะคะ ดูสงบ อืม เป็นพลังงานของผู้ให้ พลังงานของเฟมินีน พลังงานของคนที่มีความรักความเมตตา ความปรารถนาดี พลังงานของของแม่ พลังงานของพระแม่นะคะ พลังงานของความสวยงาม ซึ่งจริงๆแล้วพลังงานของคุณอะเห็นไหม มัน จริงๆแล้วหมอซีรู้สึกว่า เอ่อ ณ จุดเวลาเนี้ยที่คุณดูคลิปหมอซีนะคะ เหมือนคุณก้าวเข้าสู่จุดของชีวิตใหม่แล้วนะคะ New Life เนาะ เป็นชีวิตใหม่เลยวินาทีเนี้ยที่ดูคลิปนี้ แต่ว่ามันเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านก็ได้ แต่พลังงานของคุณน่ะ มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่าน ซึ่งคุณก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน Come to the End เนาะ แต่เหมือนคนที่ไม่ได้กลัวอะไร กล้าที่จะเล่น กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง กล้าที่จะสนุกกับ กับชีวิตใหม่ ซึ่งคุณ ก็ไม่รู้ว่า คุณกำลังจะเจออะไร หรือจะไปแบบไหน คุณเหมือนพร้อมรับ พร้อมผจญภัย เพราะพลังงานของคุณมันดูสงบ อืม เหมือนรอให้เส้นทางมันเปิดเผยออกมา ซึ่งคุณก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบไหน มันจะดีหรือไม่ดี แต่ แต่มันพร้อมรับด้วยความสงบประมาณเนี้ย เป็นชีวิตใหม่นะ ณ เวลานี้อะค่ะ เป็นชีวิตใหม่ แล้วก็ไปสเต็ปใหม่ อะไรก็จะใหม่หมดเลย หลังจากดูคลิปนี้นะคะ จบแล้วนะคะ สิ่งที่เคยไปเผชิญมาก่อนหน้านี้มันจบวัฏจักรกรรม หรือว่าวงจรชีวิตนั้นน่ะ จบ คุณได้มาเป็นตัวตนใหม่ คุณย้ายมาอยู่จุดพลังงานใหม่แล้ว ประมาณเนี้ย ย้ายตัวออกมาจากจุดคลื่นความถี่เดิมมาสู่จุดใหม่นะคะขอดูสิบใบ ขอดูพลังงานของเพื่อนๆหน่อยนะคะ <coughs> สิบเหรียญ ว้าว <laughs> ชีวิตใหม่มาพร้อมกับการเงินใหม่ สถานะการเงินที่มั่งคั่ง ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เลยนะคะ สิบเหรียญปรากฏขึ้นมาแล้วเนาะ มีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันได้นะคะ อ่า แน่นอนว่าพลังงานของคุณหลังจากนี้ชีวิตใหม่ของคุณนะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอน เขาเรียกว่าความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่ไม่ได้โดดเดี่ยว มัน มันจะไม่เหมือนเก้าเหรียญเนาะ มันจะเป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่ ที่ถูกเติมเต็มไปด้วยดินน้ำลมไฟค่ะ คุณจะได้อยู่กับคนที่คุณรัก เหมือนมาพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์เลยนะคะ เพราะพลังงานคุณเป็นพลังงานของความเต็มนะ อืม สองดาบ โด เดวิล คืออะไร อุ้ย เดี๋ยวนะ จะโดนอันนี้หรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวมาสิหาตัวปิดก่อน ปิดเดวิลก่อน สามไม้เท้า แสงอันนี้นิดนึงนะคะ สองถ้วย โอเค The Moon สี่ดาบ หนึ่งดาบ สามถ้วย สี่ถ้วย แล้วก็ The Wheel of Fortune ค่ะ เดี๋ยวนะ มอสซี่จะขอขยาย สี่ดาบ แล้วก็สามไม้เท้านะคะ อ่า <laughs> มันเหมือนเป็นการพักลบเลยเนาะ เพราะคุณเข้าสู่ชีวิตใหม่ ใช่ไหม ก่อนหน้านี้ไปเจอ Devil มาหรือเปล่า ไปเจอคนที่เป็น Devil คนที่ คน คนที่มีพลังงานมืดนะคะ คนที่มีพลังงานมืดอะ กลุ่มคนพลังงานมืดอะ เออ ซีจะเรียกว่าไงอะ พลังงานความชั่วร้ายอะ พลังงานมืดดำประมาณนั้นอะ เป็นกลุ่มคนเลยนะ สิ่งที่หมอซีมองเห็นคน พลังงานที่คุณไปเจออะ ไม่ใช่แค่คนเดียว เป็นความสัมพันธ์แบบ ไม่รู้คุณไปเจออะไรมาเนาะ ดูหนักจังเลยอะ เป็นปัญหาอุปสรรคที่คุณจะต้องได้ไปเจอ เป็นกลุ่มคนเลย สามถ้วยค่ะ ไม่ใช่แค่หนึ่งคนน่ะ อาจจะเป็นการร่วม ร่วมกันทำ หรือว่าเป็นหลายๆ หลายๆคนที่ไม่ใช่คนเดียวที่คุณไปเจอมา สิ่งเหล่านี้คือตัวที่มันบล็อกเงินบล็อกทรัพย์ของคุณ สิบเหรียญ มันมี Devil สองดาบ แล้วก็สิบเหรียญ The Moon แม้กระทั่งเรื่องของวิญญาณ สิ่งลี้ลับ สิ่งเร้นลับที่มองไม่เห็น เจ้ากรรมนายเวรที่ตามคุณมา และที่เป็นตัวคนจริงๆ ประมาณเนี้ย อืม แต่ทำอะไรคุณได้ไหม <laughs> Eight of Swords ดาบคุณไม่ธรรมดา <laughs> ดาบคุณไม่ธรรมดา นะคะ จัดการได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะ Devil มากี่คน มากี่ตน จะเรียกว่ากี่ตนก็ได้นะ ไม่รู้ไปเจออะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ผีหาซาตานอะไรเงี้ย ตัว The Moon ประกบกับ Devil อะ ปีศาจร้ายในคราบนักบุญก็ได้ ในคราบคนก็ได้ ในคราบความสัมพันธ์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นนะคะ ที่คุณไปเผชิญนี่แหละคือเหมือนปิด ปิดทรัพย์ของคุณไว้คือตัวนี้เลยนะคะ อืม เหมือนถูกปิดทรัพย์ไว้ มันเป็นโชคชะตา สิ่งที่คุณได้ไปเจอมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นการไปเจอเพื่อบางอย่าง เพื่อเป็นการรับมีดรับดาบของคุณก็ได้ เพราะว่าหมอซีมองว่าดาบคุณมีดคุณตอนนี้คมมากเลย Ace of Swords นั้นปัญหาอุปสรรคอะไรมามัน คุณมีอยู่แล้วอะไอ้ดาบตัวเนี้ย เพียงแต่ว่าคุณไม่เคยได้รับ แต่พอคุณมาเจอศัตรูคู่อริ หรือว่าตัวซาตานตัวเดวิลเนี่ย มันทำให้คุณเหมือนรับดาบ รับมีดของคุณแบบคม คุณแทงทะลุเลยอะ <laughs> แบบชนะได้แบบสบายๆ นะ ตอนนี้หมอซีรู้สึกว่ามัน มันผ่านจุดนั้นมาแล้ว จะมองว่าอย่างนี้ละกัน หรือถ้าใครยังไม่ผ่านมันกำลังจะผ่านจุดนี้ เพราะเหมือนกับคุณเข้าสู่จุดของชีวิตใหม่ มันย้ายจุดนะคะ มันย้ายจุด อืม มันย้ายวง จะเรียกว่าอย่างนี้ละกัน คุณเอาความถี่ของตัวเองอะออกมาจากวงนั้นแล้วอะค่ะ วงที่เจอแต่ผู้คนที่เป็นซาตาน ผู้คนที่เป็นตัวมืดด้านมืดอะนะคะ ขอดูสี่ดาบหน่อยนะคะ สี่ดาบและสามไม้เท้า ขอดูหน่อยนะคะเพราะว่าหมอซีมองว่าพลังงานเหล่านี้ พลังงานมืดเนี่ย พยายามที่จะกดคุณไว้อะ พลัง พลังงานเหล่านี้ไม่รู้ว่าวิธีการเขาทำแบบไหนนะ พยายามที่จะกดทั้งเรื่องของงานและก็เรื่องของเงินของคุณ ไม่ให้คุณได้ไปต่อ ไม่ให้คุณได้ขยาย ไม่ให้คุณได้เติบโต พยายามที่จะกดคุณให้นิ่งอะค่ะ อืม พยายามที่จะให้คุณอยู่กับที่ประมาณเนี้ยงั้นขอมาซีขอดูหน่อยว่า สี่ดาบกับสามไม้เท้าเนี่ยคืออะไร เด่นที่เขาทำอ่ะ เด่นมากเลยในเรื่องของเงินแล้วก็งานนะคะ ขอดูสะสามไม้เท้าแล้วก็สี่ดาบหน่อยนะคะ ว่าคืออะไรเหมือนทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้คุณน่ะไปต่อในสิ่งที่คุณทำงานที่คุณทำอะค่ะ ให้คุณเหมือนกับถอดใจ ให้คุณหยุด เออ เหมือนเขาพยายามที่จะหยุดสิ่งที่คุณทำอะ คุณทำอะไรคะ คนเหล่านี้กลุ่มคนเหล่านี้พยายามที่จะหยุดสิ่งที่คุณทำ ขนาดนั้นเลยนะ แล้วมันก็เลยบล็อกการเงินของคุณด้วย เหมือนทรัพย์ของคุณมันมาจากงานนี้ค่ะ หรือเส้นทางเนี้ย มันก็เลยบล็อกไปหมดเลย เขาจะหยุดคุณน่ะ เขาพยายามจะหยุดคุณ ไม่ให้คุณไปต่อ ขอขยายหน่อยนะคะ คืออะไร สี่ดาบแล้วก็สามดาบ แปดไม้เท้า จริงๆนะหมอซีมองว่าเขาพยายามที่จะหยุดจริงๆนะ เหมือนกับพลังงานของคุณน่ะ มันแบบแปดไม้เท้าอ่ะ อืม ทำให้คุณถอดใจ <laughs> ทำให้คุณแบบรู้สึกว่ากังวล กลัว แล้วก็ไม่มั่นใจว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อ่ะ คุณไปถูกทางหรือเปล่า หรือคุณมาผิดทาง ประมาณเนี้ย ทั้งที่จริงๆแล้วพลังงานของคุณที่คุณเป็นอยู่อ่ะ สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันอยู่ในจุดที่กำลังจะขยายตัวแบบสุดๆเลย เป็นช่วงของการพุ่งทะยาน แต่มันมีพลังงานเหล่านี้ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นนะคะ พยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะหยุดเพื่อที่จะ อ่า ขัดขวาง อืม ทำให้คุณสับสน ทำให้คุณกังวล ทำให้คุณไม่มั่นใจ อย่างเงี้ย ถูกไหม แต่ทำอะไรคุณได้ไหม ไม่ได้ มันมี The World ขึ้นมา <laughs> ทำไม่ได้นะคะ เพราะหมอซีมองว่าคุณ เขาเรียกว่าคุณไปตามหัวใจ คุณไม่ได้มีความคาดหวัง แต่ถ้าคุณยังมีความคาดหวังอะ ผู้คนเหล่านี้เขาสามารถที่จะทำได้นะคะ มองออกไหม ถ้าสมมติว่า สมมติว่าเราทำ ทำงานเนี้ย แล้วยอดมันกำลังไป แล้วอยู่ดีๆมันถูกดึงลงมา คุณไม่สามารถที่จะทำได้ หรือทำมันออกมาแบบ ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ หรือคิดไอเดียอะไรมันไม่ออกอะไรประมาณเนี้ย ถูกไหม เพราะมันมีทั้งสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยที่ ที่เข้ามาในสนามพลังงานของคุณน่ะ พยายามที่จะปั่น พยายามที่จะดึงคุณ ถ้าคุณยังมีความคาดหวังในยอด ถ้าคุณยังมีความคาดหวังใน ในผลลัพธ์ที่ ที่คุณจะต้องได้อะ คุณก็จะล้มเลิก คุณก็จะสับสน แต่ไม่ใช่พลังงานวันนี้คุณเดินด้วยหัวใจของคุณ คุณทำเต็มที่ คุณทำให้มันดีที่สุด คุณทำด้วยความสุข คุณทำด้วยความรัก เพราะฉะนั้นไม่ ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ผู้คนเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้จะมาปั่นคุณ จะมาขัดแข้งขัดขวา ขัด ขัดขาคุณ ทำให้แบบ เออ สิ่งที่คุณทำน่ะ มันไม่ได้แบบ ผลลัพธ์มันไม่ได้ดีเท่าที่ควร หรือดีเท่าที่เคยเป็นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้มีผลกระทบกับคุณ เพราะคุณไม่ได้มีความคาดหวัง คุณแค่ทำเท่าที่คุณสามารถจะทำได้ อันนี้หมอซินรู้สึกว่ามัน The World แล้วอะค่ะ มันหลุด ไม่น่าหรอก พลังงานของคุณมันถึงย้าย มันไม่ได้มีความคาดหวัง คุณก็จะไม่ผิดหวัง แต่ถ้าเรายังมีความคาดหวัง มันก็จะผิดหวัง สุด สุดท้ายแล้วเราก็จะล้มเลิก เราก็จะสับสน เป็นแบบนี้เลยพลังงานของคุณนะคะ อืม ทีนี้เรามาดูกันว่า สิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณหลังจากดูคลิปนี้คือเรื่องอะไรนะคะ สิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณหลังจากดูคลิปนี้วินาทีนี้เวลานี้คืออะไรนะหมอซีขอดูหน่อยนะคะ โอ้ King of Pentacles ขึ้นมาเลย สุดๆอ่ะ จะเรียกว่ายังไงอะสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาหนึ่งคือเรื่องของเงินได้สำรับนะคะ เนี่ยหนึ่งคือเรื่องของเงิน นะหมอซีขอดูก่อน โอ้โห โอเคค่ะ หนึ่งอ่ะก็คือเรื่องของเงิน ราชินีถือเอยราชาถือเหรียญหรือสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดึงดูด สิ่งที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามาในชีวิตคือ เอ่อเหมือนเป็นเก้าอี้ประจำตำแหน่งอะ เหมือนเป็นตำแหน่งอะค่ะตำแหน่งในในสถานะทางการเงินของคุณ ไม่ใช่แค่เงินนะไม่ใช่แค่เงินเฉยๆค่ะ แต่มันเหมือนเป็นตำแหน่ง เป็นฐานะเป็นสถานะทางการเงินใหม่ของคุณ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังจะกลายไปเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ ไปอยู่ในจุดที่เป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ใครก็จะไม่รู้จักคุณในฐานะนี้ ในสถานะนี้ เหมือนจะกว้างขวางในแวดวงหรือว่าสังคมหรือองค์กรหรือใดๆก็ตามแต่ที่คุณทำที่คุณอยู่ในตอนนี้ค่ะ เหมือนจะอยู่ในฐานะของผู้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะ เนี่ยสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดไม่ใช่แค่เงินนะ เป็นสถานะทางการเงิน ที่มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เป็นเศรษฐีอะเหมือนแบบเป็นแนวหน้าอะไรประมาณเนี้ย เป็นคนที่มีเครดิต เป็นคนที่ใครก็อยากจะเข้าหา ใครก็อยากจะร่วมงานด้วย เพราะว่าอะไรมันมี The Star ขึ้นมา และและแปดไม้เท้า คือการไปนั่งอยู่บนบัลลังก์ของคุณ หรือสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามา มันมาจากงานนะคะ งานของคุณจะพุ่งขยายอย่างที่หมอซีบอกว่า เหมือนชีวิตของคุณน่ะ มันอยู่ในจุดที่มันพุ่งทะยาน มันอยู่ในจุดของขาขึ้น แบบขยายแปดทางเลยอะแปดไม้เท้า แต่ว่ามันมีตัว Devil อะเหมือนเขารู้ว่าคุณอะกำลังจะเข้าสู่จุดที่มันขยายสุดๆในชีวิตอะค่ะ การพุ่งทะยานสุดๆในชีวิตอะเขาเลยพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะหยุดไม่ให้คุณทำเนี่ยเหมือนเหมือนที่เหมือนที่เราเปิดมาเมื่อกี้เลยแปดไม้เท้าอะเขาทำทุกอย่างเพื่อให้คุณหยุด หยุดทำสิ่งนี้ เพราะเขารู้ว่าถ้าคุณไปต่อในการทำสิ่งนี้อ่ะมันจะปังมากแค่ไหน มันจะกว้างขวาง มันจะเจริญรุ่งเรืองมากแค่ไหน มันมี The Star มันมีชื่อเสียง สิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาน่ะคือ คืองานที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้ภารกิจที่คุณทำที่คุณถูกหยุดไว้อะค่ะถูก stop อะ ถูกดับอะ <laughs> ถูกดับแสงอะ สิ่งเนี้ยหมอซีไม่รู้คุณทำอะไรนะ แต่สิ่งนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบทรงคุณค่า และมันจะเจิดจรัส แสงในการทำงานของคุณตรงนี้มันจะแบบสว่างไสว มันจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักคุณนะคะ The Star มันเหมือนคุณจะไปอยู่ในจุดที่ทุกคนก็มองเห็น และมันก็จะหนุนกับเงินคุณ และทำให้งานตรงนี้กว้างขึ้นไป คุณทำอะไรคะ เนี่ยสิ่งนี้แหละที่มันแบบ ทำให้คุณไปนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่ทรัพย์ของคุณก็จะไหลมาเทมา และยังเป็นที่มองเห็นของ ของทุกคนน่ะ ไม่มีใครที่จะไม่รู้จัก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงมีพลังงานนั้นในการที่แบบจะ จะดับคุณน่ะ จะกดคุณให้อยู่นิ่งๆ ไม่ให้คุณไปต่อ จะหยุด ทำทุกวิถีทางที่จะหยุดไม่ให้คุณทำสิ่งนี้ นะ แสดงว่าสิ่งที่คุณทำน่ะมันมีคุณค่ามากๆเลย แต่อย่างที่หมอซีบอกนั่นแหละ ถ้าคุณยังมีอัต คือถ้าคุณไม่มีจุดอ่อนอะไรให้กลุ่มคนเหล่านั้นเขาเล่นน่ะ มองออกไหมคะ ทุกอย่างก็จะจบ คุณก็จะย้ายไปอยู่ในจุดใหม่ แต่วันนี้พลังงานวันนี้ไม่ได้มีจุดอ่อนให้พวกเขาเล่น แล้ว เพราะถ้าคุณยังมีความคาดหวัง คุณจะผิดหวัง เขาก็จะเล่นงานทุกอย่างเพื่อให้ ถ้าคุณยังมีความคาดหวัง มองออกไหมคะ สมมติว่าคุณทำยอด ยอดอะไรก็ตามแต่ แล้ว เขากดทำให้ยอดคุณไม่มี ทำให้ยอดคุณน้อย แล้วคุณรู้สึกเฟล เสียเซลล์ ผิดหวัง สิ้นหวัง อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็จะเข้าทางเขา มองออกไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไปด้วยหัวใจ คุณไปด้วย passion คุณไปด้วยไฟปรารถนา คุณจะไม่ล้มเลิก เพราะคุณมีความสุขกับการทำสิ่งนั้นไปแล้ว ได้ไม่ได้คุณไม่ได้สนใจ คุณมีความสุขกับสิ่งนั้น นั่นแหละ พอคุณเข้าสู่จุดนั้นน่ะ พวกเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้ และมันจะหลุดออกโดยอัตโนมัติ และคุณจะก้าวเข้าไปสู่จุดนี้ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาสิ่งแรกนะคะ มันเป็นสถานะทางการเงิน มันเป็นตำแหน่งใน ใน ในจุดที่คุณจะไปนั่ง ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินนะคะ ที่คุณจะไปอยู่ นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ Judgment ก็ขึ้นมาเลยนะ สิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามา อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า หมอซีเห็นแล้วแหละว่าเนี่ยมันมีสองดาบขึ้นมาอีกแล้วค่ะ แสดงว่าคุณน่ะหกถ้วยขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหม กลุ่มคนเหล่านั้นไม่แน่นะเขาอาจจะเอาเอาดวงชะตาของคุณบันเดือนปีเกิดชื่ออะไรของคุณนะไปดูแล้วก็ได้ก็ได้นะคะ ว่าคุณเป็นใครในการต่อไปทำไมมันถึงเขาถึงแบบดูแบบสกัดกั้นคุณมากเลยอะและสิ่งที่คุณทำมันอาจจะไปกระทบกับพวกเขาก็ได้ ซึ่งจริงๆในชะตาชีวิตของคุณอะคุณจะต้องได้แล้วนะคะ มันมีเรื่องของของเก่าของเดิมด้วยนะคะ เป็นบุญบารมีเดิมบุญบารมีเก่า ที่เขาเรียกว่าถึงรอบที่คุณควรจะได้ แต่ว่าถูกคนเหล่านี้กลุ่มคนเหล่านี้ที่คอยบล็อกคุณไว้อยู่ คอยสกัดกั้น เพราะว่าเหมือนสิ่งที่คุณทำอะที่มันจะขยายสุดขีดเป็นที่รู้จักอะมันเหมือนมันจะไปกระทบกับกับพวกเขา พวกเขานะคะทำให้สิ่งที่คุณควรจะได้อะมันไม่ได้ แล้วยังไงต่อ สิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามา อ่า มันเหมือนกับสิ่งที่คุณเคยสูญเสียไปอะค่ะ คุณเคยสูญเสียอะไรไปบ้าง ที่มันเหมือนกับคุณจะได้ แต่มันไม่ได้ มันเหมือนมันชวดไป ในระยะเวลาเท่าไหร่ที่คุณเดินทางมา ที่มันถูกบล็อกถูกกั้นไว้อะค่ะ ถูกปิดไว้อะ ทั้งที่คุณควรจะได้แล้วถูกไหมคะ แล้วนี่แหละสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดนะ เพราะว่าเหมือนคุณย้าย ย้ายพลังงาน ย้ายจุดอะ คำว่าพลังงานคือ เวลาคุณยกระดับพลังงานความถี่ในการสั่นสะเทือนถูกไหมคะ เหมือน เหมือนจุดที่คุณอยู่นะ มันจะย้ายจุด มันจะย้ายเข้าไปสู่จุดใหม่ชีวิตใหม่ ออกไหมคะ เพราะฉะนั้นอะ พอคุณเข้าไปตรงนี้ใหม่แล้วอะค่ะ ตัวที่มันเคย คุณควรจะได้ตั้งนานแล้วอะ แต่มันถูกดึงไป มันถูกปิด มันถูกอะไรก็ตามแต่ สิ่งเหล่านั้นอะ มันจะย้อนกลับมาที่คุณ คุณจะดึงดูดกลับมาทั้งหมดเลยเห็นไหมคะ มันจะเป็นการหวนกลับมา คืนกลับมา คุณเคยเสียอะไรไปบ้าง อะไรบ้างในชีวิตของคุณที่มันพังลงไป สิ่งเหล่านั้นน่ะ มันจะหวนกลับคืนมา เงินงานความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ที่คุณได้เคยเสียไปแม้กระทั่งครอบครัว ความสัมพันธ์ไหนที่คุณเคยเสียไป สิ่งที่มันควรจะเป็นของคุณ มันจะหวนย้อนกลับมา มันคือการดึงกลับคืนมา มันเป็นการดึงดูดกลับคืนมา มันเป็นวันพิพากษาของคุณแล้ว ถึงเวลาแล้ว หลังจากดูคลิปนี้ ก็คือวินาทีนี้ที่ดูคลิปนี้นะคะ มันเป็นวันพิพากษาของคุณ มันเป็นวันที่รอคอย คุณเสียมาเยอะ คุณสูญเสียมาเยอะ ถึงเวลาในการดึงกลับคืนแล้วนะคะ มันเป็นการหวนกลับคืน อืม ประมาณนี้นะคะ ขอดูไพ่ยานโลกนะคะ ก็ขึ้นไพ่นี้ขึ้นมาเนาะ การอโหสิกรรมมันมีการตัดจริงๆแหละ มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่คุณได้ไปเจออะ มันมีของเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร หรือคำมั่นสัญญาการผูกพันกันมาตั้งแต่แบบอดีตชาติด้วยนะคะ มันตัดกันแล้วเห็นไหมคะ มันอโหสิกรรมแล้วนะคะ มันเกี่ยวกับคำพูดด้วยนะคะ มันเกี่ยวกับคำพูดหนึ่งเป็นคำพูดของคุณก็ได้ เป็นวาจารุนแรงอะ ที่คุณเคยไปพูดอะไรแล้วมันทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ แล้วมันเกิดกรรม กรรมจากคำพูดก็มี หรือสองคือเป็น เป็นการสาปแช่ง เป็น เป็นการใช้เวทมนต์คาถาฝังพลังงานลบ พลังงานความเกลียดชัง พลังงานการสาปแช่งอะลงมาในสนามพลังงานของคุณ อันนี้ตัดแล้วอะค่ะ เสื่อมถอยเห็นไหมคะ จริงๆด้วย อืม สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้คุณแบบ เนี่ย <chuckles> กลายเป็นแบกรับอะไรก็ไม่รู้ หนี้สินล้นพ้นตัว หนี้สินล้นพ้นตัว เกิดหนี้สินเกิดอะไรต่างๆขึ้นโดยที่ไม่ได้ทันตั้งตัว ทุกอย่างพังลงแล้วอยู่ดีๆก็กลายเป็นหนี้เป็นสิน กลายเป็นต้องแบกรับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จากสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ หมอซีมองว่ามันเป็นแบบ มันเป็นจากการสาปแช่งก็ได้นะคะ เป็น เป็นเวทมนต์คาถาที่ฝังลงมาใน ใน ในสนามพลังงานของคุณน่ะ ตรงเนี้ยมันเสื่อมถอย พอมันเสื่อมถอยอ่ะ มันคลายแล้วค่ะ หมอซีมองว่าสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดคือ ความเป็นอิสระจากหนี้สินก็ได้นะคะ ความเป็นอิสระจากหนี้สินหรือสิ่งที่คุณแบกที่มันพันธนาการที่ทำให้คุณไม่เป็นอิสระ คุณจะเป็นอิสระนะคะ เห็นไหมคะ มันมีเรื่องของอาถรรพ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจริงๆ โอ้โห <chuckles> ใครที่โดนของสิ่งนี้มันจะเสื่อมมันจะคลายนะคะ สิ่งนี้แหละที่มันทำให้เกิดปัญหาชีวิตของคุณในทางโลก พอตรงนี้มันคลายอะค่ะ ตัวทางโลกก็จะคลายด้วยเช่นเดียวกัน เพราะคุณเข้าสู่วงจรชีวิตใหม่ แล้วหลังจากที่คุณตัดคุณเคลียร์สิ่งเหล่านี้ คุณยกระดับพลังงานความถี่ในการสั่นสะเทือนของตัวเองขึ้นมาจนถึงจุดที่มัน มันหลุด มันหลุดกันโดยอัตโนมัติ มันตัดกันโดยอัตโนมัติ มันเลยเสื่อมถอยไปอัตโนมัตินะคะ อืม ของสกปรก สอง ของสกปรก ของมืดของดำมันอยู่กับของสว่างไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาตัวเองลงไปเล่น เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมา เราควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ไม่เคยฝึกจิต แล้วเอาตัวเองลงไปเล่น เอาไปเกลือกกลั้วค่ะ นั่นแหละ เราก็หนักยิ่งกว่าเดิมอีกชีวิตก็คือย่ำแย่ แต่ถ้าเราเจอสิ่งเหล่านี้ไม่ว่ามันจะหนักมากแค่ไหน แต่เราฝึกจิต พยายามทำตัวเองให้สว่าง สว่าง สว่าง ใสบริสุทธิ์มากขึ้น สุดท้ายมันจะแยกชั้นกันเอง มันไม่สามารถจะรวมกลุ่มกันได้ พลังงานวันนี้คุณทำสำเร็จนะคะ หมอซีดีใจด้วย น่าจะหนักเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนตัวเนี้ยมันมากระทบทางโลกของคุณ อาจจะล้มละลายเลยก็ได้นะคะ บางคนนะคะ อืม โอเค อันนี้คือสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาหมอซีมองว่ามันเกิดจากการแยกชั้น เกิดจากการตัดพวกมืดดำเนี้ยออกไป คุณน่าจะไปเจอกับผู้คนที่แบบมืดที่สุดอะ คนที่แบบ <laughs> ประมาณนั้นแหละนะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ วันนี้ก็หมอซีก็ไปแล้ว เจอกันในแรนดอมถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ